โอเคครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านนะผมอยู่กับผมใน Mono in all star นะผม วันนี้อยู่ในช่วงกับ Mono ทัวร์นะผม วันนี้ผมก็จะ มาทัวร์เหมือนเดิมครับผมว่าอยากจะทำอะไรเล่นอะไรนะผม ก็ ในคลิปทัวร์ก็อาจจะมีคลิปสอนอะไรไปบ้างนะผมคลิปคลิปแยกออกมาแต่ก็มันก็จะถูกแยกออกมาเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเนี่ยนะผมนะก็แต่ก็หลักๆก็คือ Mono ทัวร์ก็คือจะ เน้นทำแบบตัวละครที่ผมอยากจะทำนะ ใน Mono ทัวร์ อี พี หนึ่งนะครับผมผมก็ได้เกริ่นไว้ว่าผมอยากจะทำอาเจ้าตัวเซนิสึนะ เจ้าตัวนี้ผมเซนิสึนะผมก็มันก็จะใช้ตัวภรรยาครับผมหนึ่งสองสามไปเลยครับผม ก็คือตอนแรกว่าจะที่จะทำตั้งแต่ก็ไม่ได้ทำไว้ก็คือมันมันแบบมันเหนื่อยครับผมเพราะว่าเห็นไหมว่าผมเล่นนี่มาแล้วผมแล้วผมก็ได้เอาตัวพวกภรรยาไปอัพเจ้าตัว น้องตัวนี้แล้วครับผม อ่าแล้วตัวนี้ที่ได้จากเหล็ก มาดาระแล้วผม ก็คือเอาไปอัพไปเรียบร้อยแล้วเป็นหกดาวเรียบร้อยแล้วก็คือตั้งแต่รอบก่อนๆตั้งแต่สมัยนู่น <laughs> ไม่เรียนสมัยตั้งแต่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะผมก็เอาไปทำเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนเจ้าซีรีส์นี่คือยังแบบว่าก็ถูกยกไปก่อนเพราะว่ามันน่าเบื่อค่อนข้างที่จะทำยากครับผมผมก็จะมาทำเจ้าตัวมันนะครับผมอ่าวันนี้อาจจะเดี๋ยวผมดูก่อนว่า มันได้ง่ายได้เร็วขนาดไหนผมก็อยากจะทำแบบว่าตัวที่ผมอยากจะทำนะอ่าก็จะมีหลายตัวที่ยังไม่ได้ทำตัวพวกนี้ก็ทำหมดแล้วนะไอ้ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าไอ้ตัวนี้มันหายไหมผมถ้าเกิดทุกคนรู้ตัวนี้มันหายก็สามารถบอกผมได้เพราะก็อยากทำเหมือนกันนะประมาณนี้แหละทุกคนก็อาจจะหาอะไรเก็บทำตัวที่เป็นหกดาวครับผม ตัวนี้ก็น่าทำเป็นหกดาวนะครับผม อ่า ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็น่าทำครับผมแล้วก็ดูก่อนว่าจะทำภายในคลิปนี้หรือจะทำแบบ คลิปหน้าๆนะแต่ตัวที่มันไม่ค่อยสำคัญนะแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะผมก็แต่แรกคือคลิปเนี้ย ผมมาทำแน่ๆคือเซนนิสึแล้วผมก็ ผมก็จะสอนเซตลงไปด้วยนะผมจริงๆอ่ะผมมีเซตเซตหนึ่งอยู่แล้วก็ครับผมปกติผมจะใช้เซตนี้ในการลง อ่า ลง raid นะทุกคนลง raid เจ้า ไอ้ Demon Slayer สองเนี่ยผมก็คือผมจะใช้เซตนี้ลง raid แต่ ด้วยเนื่องด้วยแบบว่าถ้าเกิดผมจะสอนด้วยเซตเนี้ยคือเซตนี้มันเป็นเซตที่ง่ายนะใช้ตัวยูมิวครับผมเป็นตัวในการอ่าในการแบบว่าปล่อยตัวมอนออกมาเพื่อในการฆ่าแล้วผม อ่าแล้วก็จะมีเจ้า damage หลักๆก็จะเป็นของอาทางด้านของโกคูด้วยนะผมแต่ก็ ก็ก็เพราะว่ามันเป็นโกคูเจ็ดดาวนะบางคนไม่ได้ไม่มีนะผมสุ่มไม่ได้แล้วก็มิวยูก็บางทีคนไม่ทัน Star Pass season ที่แล้วก็ ไม่ได้เหมือนกันนะผมก็ ผมก็จะมาหาวิจัยเซตนะผมแต่หลักๆคือถึงจะบอกว่าผมใช้เซตนี้ในการเล่นนะที่หาเจ้าตัวนี้ผม ผมก็จะ ทำคลิปสอนด้วยอย่าผมไปนั่งนั่งวิจัยอะไรของผมไปเรื่อยๆครับผมก็ จนกว่าจะมีเจอเซตอะถ้าเกิดเจอคลิปผมมีเซตก็นั่นแหละครับก็คือผมวิจัยได้ครับผม ก็นะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บก่อนนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับผมผมก็ได้ทำการเล่น โหมดนี้ไปเรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วผมโดยคลิปสอนประมาณ สอง สอง สองเขาเรียกสองวิธีและสองเซตนะผม ก็ผมก็ได้ตัวมาตั้งแต่เซตแรกเลยผมอ่าตอนนี้ก็เหลืออะไรครับผมโอเคครับผมเซนนิสึครับผมเซนนิสึก็ครบแล้วเหลือแค่เก็บคิวอีก ประมาณพันนิดพันสามพันสองกว่าครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดอินนะ โอเคครับผม งั้นก็เดี๋ยวผมไปเก็บต่อครับผม let's go โอเคครับผมก็ผมก็ได้ทำการฟาร์มอ่าฟาร์มคิวเสร็จเรียบร้อยครับผมเซนนิสึครับผม แล้วก็จะไป เอ้ย ผมว่าคลิปนี้มันจบเร็วเกินไปว่ะเดี๋ยวผมไปทำเพิ่มอีกสองตัวดีกว่าตัวที่คิดว่าทำง่ายไอ้ตัวนี้ครับผม ทำเอาตัวนี้ครับผมแล้วก็ ทางด้านของอีกตัวนึงก็เป็นตัวนี้ กิวน่าจะเป็นกิวคอมเมสนะผมอ่าโอเค ผมผมเห็นว่ามันเร็วเกินไปเดี๋ยวผมไปทำเพิ่มอีกสองตัวไป let's go เดี๋ยวค่อยมาอัพทีเดียว โอเคผมก็ได้ทำการอ่า ลงเลทเก็บวัตถุดิบครบทุกตัวแล้วที่บอกจะทำนะครับผมอ่า แล้วก็มาเริ่ม อีโวกันแล้วผมไป let's go ครับผมตัวแรกครับผมเอาเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวเอกก่อนนะเอาเป็นตัวนี้ครับผมอ่าเขี้ยวนำโชคครับผมผมไม่รู้มาจากเรื่องอะไรเนาะผมก็ได้ทำครบแล้วมาเริ่ม อีโวแล้วผมค่าวางแปดร้อยเลยนะอ่า โอ้โห กลายเป็นลัคกี้กรีนนะผมดำน้ำไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวทำคลิปรีวิวว่าผมต่อไปเป็นกิลกาเมสนะผม อ่ะขายตัวนี้หนึ่งตัว ลืมไปได้อย่างไร โอเค โอเคครับผม ก็ทำเสร็จเรียบร้อยละ มาอีโวกันเลย อุ้ยข้าววางขนาดนี้เลยเหรอจริงปะเนี่ย มันหลอกปะเนี่ย อ่ะ อะไรครับผม อ๋อ เป็นกิลกาเมสร่างกษัตริย์ที่เอาไปอีโวเป็น กิลกาเมสตัวเจ็ดดาว เอ้าเหรอ ไม่รู้ดิเนี่ย ช่างมันผมเดี๋ยวค่อยไปรีวิวต่อไปครับผมเป็นทางด้านของเซนนิซึพระเอกของคลิปนี้ครับผม พร้อมยังทุกคน พร้อมแล้ว อีโวเลยผมป่ะ let's go โอ้โห สุดยอดครับผม ขออนุญาตถ่ายคลิปไปก่อนนะทุกคน โอเค ขออนุญาตถ่ายคลิปไปก่อนนะ โอเคครับผม ฮะอ๋อได้ออฟสายฟ้าคืนมาด้วย โอเค ขอดู blessing หน่อยนะ blessing หน่อย อ่า ตัวหกดาวได้มาเต็มเลยนะผม ได้มาเต็มเลยตัวหกดาว มี blessing ด้วยนะทุกคนดูนี่เป็นยังไง โอ้โห สวยเลยนะทุกคน ถึงจะมองไม่ค่อยจะออก มองไม่ค่อยจะเห็น แต่คือสวยอะ โอ้โห แล้วเป็นอย่างนี้เลยนะ โอ้ คุ้มค่าที่เหนื่อยทำมา เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะทำการรีวิวสามตัวนี้นะผมว่าเป็นยังไงปูข้าวสิบล้าน คงน่าไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็มารีวิวไว้เฉยๆแหละ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวทั้งหมดสามตัวครับผม แยกเป็นคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็ขออนุญาตพักก่อนเพราะว่า เล่นมาทั้งวันแล้วผมในการ ทำสามตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มี blessing ไงนะทุกคน โอ้ โห สวยครับสวย มี blessing ด้วย โอเคครับผมก็ ขอเอาเป็นรีวิวสามตัวนี้คลิปหน้าก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มั่ว